คนไทยเตรียมเฮ ใครติดโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคาบ้าน มีส่วนลดสูงสุด 200,000 บาท เกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปดูกัน Hydrosyn น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมมาตรฐานส่งออก สวัสดีครับ ผมกัน เรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของข่าวดีนะฮะบ้านหลายท่านนะครับค่าไฟแพงๆอยู่ณปัจจุบันนะครับมีโปรเจกต์ว่าอยากจะติดโซลาร์เซลล์ตอนนี้นะฮะอาจจะรับส่วนลดภาษีสูงสุดถึง 200,000 บาท เป็นยังไงจะค่อยได้เรียงให้ฟังแต่ละประเด็นเลยนะครับพามาดูเนื้อหาข่าวนะครับทางด้านของเนื้อหาข่าวก็คือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเป็นรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของประเทศไทยนะฮะได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาได้นำข้อเสนอของกระทรวงพลังงาน เรื่องของการเตรียมที่จะส่งเสริมนี้นะครับอนุรักษ์พลังงานและการใช้พลังงานทดแทนด้วยมาตรการทางภาษีนะครับเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับในเนื้อหาข่าวเนี่ยเขาแจ้งเอาไว้นะครับว่าโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีณปัจจุบันนะครับมีการเห็นชอบแล้วด้วยนะครับใน2เรื่องหลักๆนะฮะเรื่องแรกก็คือการส่งเสริมการลงทุนการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรอุปกรณ์ประสิทธิภาพสูงและวัสดุเพื่อการอนุรักษ์พลังงานด้วยมาตรการทางด้านภาษีนะฮะและอันที่2นี่เกี่ยวกับพวกเราเลยนะครับก็คือการส่งเสริมติดตั้งโซล่ารูฟท็อปในบ้านที่อยู่อาศัยด้วยมาตรการทางภาษีนะครับและเขาได้บอกด้วยนะครับว่าสามารถหักลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 200,000 บาทคุณสมาชิกครับโอ้เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะครับผมขออนุญาตย่อยให้ฟังตรงนี้นะฮะมาตรการเนี่ยก็คือคณะรัฐมนตรีนะครับเขามี2เรื่องหลักๆนะครับที่เขาเห็นชอบไปแล้วต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการส่งเสริมเกี่ยวกับโรงงานนะครับถ้าเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับทำโรงงานอยู่นะครับอยากจะเปลี่ยนเครื่องจักรอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาเตรียมผลักดันเต็มที่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับแล้วเรื่องที่2เนี่ยเกี่ยวกับพวกเราแบบสุดๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าบ้านใครนะฮะอยากจะติดโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคานะครับตอนนี้นะฮะถ้ายังลังเลอยู่ตอนนี้อาจจะตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับว่าสามารถจะลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง 200,000 บาทเพื่อนสมาชิกครับโอ้โหเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าเขาจะลดหย่อนกันยังไงนะครับแต่ถือว่าเป็นเรื่องดีเหมือนกันนะถ้าใครนะฮะที่แบบโอ้โหใช้ไฟกันเยอะๆนะครับตัวนี้ก็ทำให้ทางด้านของพวกเราเนี่ยได้ใช้จ่ายนะฮะของค่าพลังงานได้ลดน้อยลงนั่นเองนะครับทางด้านวิธีการทำนะครับณปัจจุบันเนี่ยคุณพีรพันธ์ได้เปิดเผยอีกนะครับว่าภายใน 1-2 สัปดาห์นี้กระทรวงพลังงานจะนำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่ได้มีการทำผ่านประชาพิจารณ์แล้วนะครับเข้าสู่การประชุมคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาขั้นตอนต่อไปนะครับและณปัจจุบันนะฮะหลายท่านก็สงสัยนะครับว่าสำหรับเครื่องอินเวสเตอร์เนี่ยที่เป็นของไทยนะครับเพราะหลายท่านกังวลแน่นอนนะครับเพราะณปัจจุบันนะถ้าพูดถึงโซลาร์เซลล์เนี่ยแน่นอนนะฮะว่าจะมาจากต่างประเทศซะส่วนใหญ่นะครับของไทยเราเองนะฮะก็เตรียมเต็มที่เหมือนกันนะครับที่จะพัฒนาเต็มที่ณปัจจุบันเนี่ยมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องของสวทช.เขาเตรียมที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องอินเวสเตอร์นะครับเร็วๆนี้น่าจะออกมา พร้อมๆกันว่าอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องรอจับตาดูแล้วกันนะครับว่าเงื่อนไขต่างๆหลังจากที่ผ่านครม.ไปแล้วนะครับพวกเราจะได้ใช้ไฟถูกลงหรือเปล่านะครับและมีเงื่อนไขทางด้านภาษีอะไรบ้างที่พวกเราควรรู้เดี๋ยวจะมาอัปเดตในวันถัดไปนะครับรอให้ผ่านครม.ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ